ครับคลิปนี้ก็จะ มาสาธิตให้ดู นะครับหลังจากที่เราชุบแล้ว ของดีบ้าน เหล็กนะครับของดีบ้านเหล็ก ชุบแข็งแล้วตัดมาจากผานรถไถนา นะครับ ของเก่าอย่าทิ้งนะครับพวกผานเก่า นะครับเอามาทำเป็นจอบขุด ใช้งานได้นะครับ หลังจากที่เราชุบแข็งแล้วนะครับเราจะลอง สับตะปูให้ดู ปูสาบ ไม่เป็นไรครับตะปู อ่า ขาดนะครับ อีกทีนะครับ ขาดเลยครับ ตะปูกระเด็นขาดไปแล้วครับ ไม่เป็นไร ลองให้ดูอีกทีก็ได้ครับ ถ้าแรงไปก็ขาด กระเด็นหายไปเลย ยังบอกบอก ถ้าอีกที ผมไม่มีเป็นไรนะครับ สับให้ขาดเลยก็ได้ ทีนะครับ